สวัสดีสวัสดีวันนี้อยู่กับเราช่องพลายทองเพชรนะคะ วันนี้มาดูน้องบุญชูนะคะ เป็นห่วงแม่ทับทิมนะคะ คิดถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะ อยากกินอาหารบ้างค่ะ น้องบุญชูค่ะ อยากกินแล้ว ซื้ออาหารให้ผมหน่อย ผมอยากกินแล้วครับ ดูค่ะโอ้สุมราคาเขียวทำอะไรคะสุมราคาเขียวค่ะ ดูค่ะ โอ้เสียงดังมากเลยค่ะสงสัยแม่ทับทิมมาแล้วค่ะ แม่ทับทิมน้องต้ากำลังพาแม่ทับทิมมาค่ะ มาช่วยน้องบุญชูขายผลไม้นะคะ นี่ค่ะ บุญชูนอนแล้วค่ะ บุญชูค่ะ นอนแล้วอ้อนแล้วค่ะ อ้อนพ่อแล้วค่ะ บุญชูค่ะ อ้อนพ่อขอผลไม้กินแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ทับทิมมานะคะ เมื่อกี้ของน้องทองเพชรมาค่ะ มาผูกตรงนี้ค่ะ แล้วพ่อบอยพาน้องทองเพชรกลับบ้านแล้วค่ะ ช่วงฝนตกค่ะ ดูค่ะ พี่โมโหแล้วค่ะ บุญชูโมโหแล้วค่ะ ขอกินขอกินแล้ว พี่บุญชู อ้าวบุญชูทำอะไรต่อคะบุญชูทำอะไรคะ สวัสดีครับ พาลีสวัสดีค่ะ พี่พาลีค่ะ นี่ค่ะ น้องบุญชูนะคะ น้องบุญชูอ้อนพ่อแล้วค่ะ ขอกินผลไม้แล้วค่ะ FC ท่านใดอยากซื้อผลไม้ ให้บุญชูกับน้องทองเพชรแล้วก็แม่ทับทิมได้นะคะ มาอุดหนุนผลไม้พายบุญชูได้นะคะ ตะกร้าละ50คะแนนค่ะ กล้วยหวีละ50คะแนนค่ะ เดินมาแล้วค่ะ บุญชูเดินมาแล้ว อุ๊ยขอกินแล้วค่ะ ขอกินแล้วค่ะ นี่ค่ะ อุ๊ย เดินอย่างเดียวเลยค่ะ พี่บุญชูค่ะ เดินอย่างเดียวเลยค่ะ อ้าว ได้ลำย่ามาแล้วค่ะ บุญชูจะทำยังไง โอ้ พาดขึ้นแล้ว โยนขึ้นแล้วค่ะ นี่ค่ะ อุ๊ย ซุมเกียวเฮ็ดหยังกันเนาะนี่ซุมเกียวนี่ ซุมเกียวทำอะไรคะ เดี๋ยวสงสัยแม่ทับทิมอยู่ที่ซุ้มเขียวค่ะ ยังไม่เห็นมาเลยค่ะ แม่ทับทิมค่ะ นี่ค่ะ บุญชูทำอะไรคะบุญชู ทำอะไรคะ คิดถึงแม่ทับทิมใช่ไหมพี่บุญชู มาแล้วค่ะ ขาหลังด้วยนะคะ ขาหลังด้วยค่ะ บุญชูใช้ขาหลังทำอะไรคะ อ้าวใช้ขาหลังด้วยค่ะ ใช้มือไม่ได้ต้องใช้ขาค่ะ ขาข้างหลังค่ะ อ่านพ่อนะ พ่อนะลูก
สงสัยจะอยากเดินค่ะ
บุญชูอยากออกเดินไปเดินเล่นแล้ว อยากไปบ้านน้องทองเพชรแล้ว พาผมไปหน่อยครับ ผมอยากไปเล่นแล้วครับ ดูค่ะ อ้อนแม่แล้วค่ะ พี่บุญชูค่ะ อ้อนแม่แล้วค่ะ ยืนกินหญ้าแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ สงสัยเหนื่อยมากเลยค่ะ กินหญ้าแล้ว สงสัยอร่อยมากเลย อ้าวเดินอย่างเดียวเลยค่ะ ใช้ขาหลังด้วยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ถูแล้วค่ะ ถูแล้วค่ะ มาแล้วค่ะบุญชูค่ะ เดินมาแล้ว จะเดินมาทำไมพี่บุญชู อ๋อสงสัยอยากกินผลไม้แล้วค่ะ บุญชูค่ะ ไปอ้อนแม่แล้วค่ะ อ้อนพ่อแล้วค่ะ ขอกินแล้วค่ะ ขอกินแล้ว ขอกินแล้ว ให้ผมกินหน่อยครับ ผมอยากกินแล้วครับ อันพ่อมาแล้วค่ะพ่อ ถือกล้วยมาให้กินด้วย บุญชูชอบจังเลย บุญชูจะได้กินแล้ว ดูค่ะ เดินอย่างเดียวเลยนะคะแม่บุญชูนะคะ เดินอย่างเดียวเลยค่ะ เดินอ้อมเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหน หนูเดินอย่างเดียวเลย ขอกินอย่างเดียวเลยค่ะ ในคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องพลายทองเพชรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ